สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour ครับ วันนี้กิจกรรมของหมู่แม่ๆกลุ่มยะไปค่วยนะครับ หลังจากที่โครงการ แปลงเกษตรปลอดภัยนะฮะเขาอัปเกรดมาเป็นปลูกผักแลกป่าของเคทำลาหนองเล็งซ้ายนะฮะวันนี้หมู่แม่ๆมีกิจกรรมในการปลูกผักนี่ครับ
น้อยนะก็เอาไปแล้วเอ้
มีการ
ย่ามันว่ากันเรื่อง
ลกหญ้านะฮะ ตอนนี้ต้นถั่วฟักยาวของเขาก็เริ่มจะตั้งต้นแล้วนะฮะ ก็เริ่มมี การทำก้างถั่วนะฮะ
มันเอาไปเลี้ยงหมด
นี่แม่ขมูลก็ ใส่หญ้า ในแปลงถั่วอยู่นะฮะนี่ปลาแก้วอันนี้พักอย่างก็ปะปลาแก้ว น้อย น้อยแหละ น้อยนะครับนี่ แล้วก็ทีมงานหมู่แม่ๆส่วนใหญ่ก็มาช่วยกันแปลงก้าง มีบะน้อยกับบะบวบนะแม่เนาะ บะทั่ว ถั่วฟักยาวครับอย่างนี้นี่บะน้อย บวบเหลี่ยมบะน้อยนะครับแล้วก็เป็น ถั่วฟักยาวนะครับผม ตอนนี้ หมู่แม่ๆก็ช่วยกันทำก้างนะฮะ ประสบการณ์ในการทำแปลงผักหมู่แม่ๆนี่มี แต่ละคนนี่มีมาหลายปีแล้วนะตั้งแต่น้อย เพราะฉะนั้นการทำแปลงผักบ่ใจเรื่องยากเลยนะฮะ ทำขึ้นมาแบบง่ายๆสามารถ ใช้งานได้ พักขึ้นได้ สบายๆแน่นอนครับผม
คนก็ขึ้นได้เด้อ
เอาขนาดคนขึ้นได้เลยครับแม่นะ
ก็ขึ้นได้แต่ขึ้นทำอย่างเด้อ
<laughs> ขึ้นนี่คือใจขึ้นก่อนนี่ จะ
ขึ้นมา
นี่ครับ
นี่ บะแตกก็ต้องฮือแตกแน่
นี่ฮะ นี่ฮะการพาไม้นะฮะฝีมือพาไม้ของ แม่ค้ำนะฮะ
อันนี้ ต้องเอาฮือได้
นี่ โครงการปลูกผักแลกป่าของเขาก็คือคอนเซปต์ก็คือจะมีการใช้พื้นที่ในการปลูกแปลงผักแล้วก็มีการดูแลก้าไม้ ไว้สำหรับ ปลูกป่าให้หนองเลงไซในอนาคตด้วยนะครับผม นี่ครับ
โอ้ ช่วยกันพาเจ้าแม่ค่ะ
ก็มีด ไอ้น้อย
เจ้าแม่คะบอกไว้
ข้าน้อยค่ะ
นี่มีดใหญ่มีดใหญ่ไหมมีอันนะครับ
เอามีดไหนมา
นี่ครับ
มาเพ่มาห่มเพ่
นี่ต้องใจมืออาชีพอย่างอาลีมาช่วยนะฮะ อันนี้ป้าเล็กนะฮะมือมัดตอกนะฮะ
เอายันเลยค่ะ
เราได้รับการสนับสนุนสปอนเซอร์ตอกจากป้าเล็กมา
ไม่มันแห้ง
2 กระสอบนะฮะต้องขอขอบคุณป้าเล็กมาณที่นี้ตัวนะครับผม
ค่ะ
นี่ ป้าเล็ก
นักพาอยู่นี่ค่ะ
นี่มือพาของคุณแม่จันแดงมืออย่างครับมืออย่าง
คุณแม่จันแดงเอาไปปัก
มือปัก <laughs> ปักเสานะฮะแบ่งหน้าที่กัน นี่ฮะ เอาอาลีเอามีดไง เอาครับ มีดนั้นมันน้อยไป ครับแน่ มือมีด ในการพานะอาลี การทำก้างพัก
แล้วต่อยตอนตอกกัน <laughs> ต่อย
นี่
ตอนตอกตอกมาต่อยตอนตอกตอก
อันนี้คือวิถีชาวบ้านเลยนะครับผม
ตอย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 ตองตอก
สบายมากครับนี่ แม่แก้วเนี่ยนี่ปก ขึ้นมาเลยเนี่ยเดี๋ยวมันตึงเปียงขึ้นเลยมาแหละ
ครับมันก็ขึ้นตามเนี่ยก็
นี่ครับเป็นการปลูกผักนะฮะ ปลูกผักปลอดสารด้วยนะครับเพราะว่าหมูเขาจะพัฒนาแปลงผักของเขาให้เป็นผักปลอดสารนะถ้าเจียสังเกตจากใบนี่ครับ ใบของต้นถั่วเขาจะมี แมลงกัดกินอยู่นะฮะ บริเวณนี้จะเป็นแหล่งที่อาศัยของนกหลากหลายชนิดด้วยนะครับผมหนองเลงซ้ายตอนนี้มีการขุดลอกก็นกรอบๆจะบินมาอาศัยอยู่ บริเวณแปลงผักเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าบริเวณนี้จะมีอาหารของมันก็คือ หนอนแมลงที่มาตอมผักของหมูเฮานี่แหละครับมันก็จะเป็นหมูนกมันเนี่ยมาช่วยเฮากำจัดแมลงไปในตัวตัวนะและกับพื้นที่ตรงนี้ครับ จะสังเกตได้ว่าใบไม้จะเขียวอยู่นะครับถึงว่าจะเป็นหน้าแล้งเพราะว่าเขามีการสูบน้ำขึ้นมาหดหญ้าแล้วก็หดต้นไม้ให้เขียวนะ ก็จะได้ปรับภูมิทัศน์ไปในตัวแล้วก็เป็นแหล่งอาศัยของแมลงแล้วก็นกด้วย
คุณแม่คะเอาหางขึ้น
นะ
ไอ้หาง
นี่
นี่หัวมัน
ดูมั่งเวลาปักไม้เอาปลายขึ้นกะ
<laughs> อย่างก็การปักจะได้ก็ไหม
แต่นี่นะเดี๋ยวโดนละ
เอาต้นมันลงกันหน่อย
อ๋อนี่เทคนิคการปักต้องมีเอา
ปีเล็กมานั่งฮือแม่ก็เลยปัก
ตั้งเก้าลงหน่อยไหมเนาะ
ลูกเคย
ก็บอก
พ่อไปเอาอย่างฮือกับปักหมด
<laughs>
โดนด่าถึงสองคน
เห็นนะ
ช่างมันเถอะ
ปักกับหัวกับหางกันได้
ครับ
เอาเก้าลงเนาะ
เอาเก้าลงกะปักไม้อะ
เอาเก้าลง
เอาเก้ามาลงไป
พากับ
ไปขึ้น
ขึ้นดิ
พาเก้าลงกัน
แล้วเวลาพารถพาตั้งเก้าลงไป
พามันเก้ากะพาไปมันไปลงหยัง
อ๋อต้องเอาตั้งเก้าตั้งขึ้นนี่แหละ แต่เวลาปักนี่เอาตั้งเก้าลง ครับ นี่ก็คือเทคนิคในการทำแปลงผักครับ เล็กๆน้อยๆนะฮะ และนี่ปลาแก้วนะฮะ มือใส่หญ้าของเขานะฮะ ครับผมก็นี่จะเป็นการอัปเดตนะฮะก็จะเป็นการทำโครงการ ไว้รอ การฟื้นฟูหนองเลงทรายในอนาคตของหมู่เฮาครับหัวหน้าวราริชชัยสารสนับสนุนให้หมู่แม่ มาทำแปลงเกษตรนะฮะเพื่อแลกกับการดูแลกล้าไม้ปลูกป่าและในอนาคตถ้าหากมีการ มีงบมาสนับสนุนนะฮะเขาก็จะได้ทำการต่อยอดของโครงการนี้ขึ้นไปแหมนะครับเพราะว่า ต้นคลิปท่านผู้ชมคงจะได้เห็นครับนี่ครับมันจะเป็นการเพาะหมูมันกู้เป็นพืชพื้นบ้านไว้หลายชนิดเลยนะครับผมแล้วก็หมูแม่ๆก็จะมีการ กรอกดินลงถุงเพาะเตรียมไว้นะฮะอันนี้จะเป็นการเริ่มต้น นะฮะ ในอนาคตก็จะมีการเพาะกาไม้ทั้งไม้ผลไม้หรือไม้ปลา เอาไว้ปลูกไว้บนม่อนแม่นหมายของหนองเลงทรายเฮาแล้วกันนี่จะเป็น กาบันนอนแน่กับบะมุดนะฮะอันนี้ก็จะเป็น เมล็ดที่นำมาเพาะไว้ในอนาคต หลังจากมีการปลูกผักสามารถให้หมู่แม่เก็บไปกินได้เก็บไปขายได้ก็ จะ พัฒนาไปถึงการปลูกผลไม้ที่กินได้ในระยะประมาณ 3-4 ปีนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีก้าไม้ที่หัวหน้าวราริศได้คัดสรรว่าจะมาปลูกในหนองเลงทรายตีม่อนแม่นหมายให้เป็นป่า เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าแล้วก็หาของป่าให้เจ้าบ้านในอนาคตซึ่งคำนวณไว้แล้วบ่ต่ำกว่า10 ถึง15 ปีถึง20 ปีถึงจะเห็นผลชัดเจนนะแต่ในระหว่างนี้เขาก็จะต้องมีวิธี การทำเป็นขั้นเป็นตอนเพราะฉะนั้นโครงการนี้เป็นโครงการระยะยาวครับก่อยๆเงี้ยแล้วก็แต่ละช่วงตั้งแต่ปี1ปี2ปี3ไปเนี่ยจะมีอย่างมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูและติดตามไปเรื่อยๆแล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจแล้วก็หรือว่าจังหวัดพะเยาหรือว่า จังหวัดอื่นๆนะฮะถ้าสนใจอยากจะมาช่วยกัน ฟื้นฟูหนองเลงทรายซึ่งการขุดลอกหนองในครั้งนี้ก็ น่าจะใกล้จะแล้วเสร็จแล้วนะหลังจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนของการฟื้นฟูแล้วก็เฮามาช่วยกันครับผม พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจนะฮะอย่าลืมติดตาม G.Folk Sport อัปเดตเรื่อยๆครับถ้ามีอย่างอยากจะขอความช่วยเหลือจากพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจก็ อยากจะได้รับความอนุเคราะห์จากหมู่พ่อแม่พี่น้องมาช่วยกันตัวนะฮะ ก็จะได้ก็ติดตามกันต่อไปครับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
นอนมันลายปุ่น อยู่นี่มันนอนดูต่างเจาะเพาะกัน รู้ต่างสอกพวก ก็ อยู่นี่มันรู้ต่างสอกพวก มัดนะมัดสอกฟ้องมันไหมนี่ นี่กับมัดนี่มันขึ้นนี่นะ จำใจมันขึ้นให้กับปอนขึ้นเอามือมันยองบนนั่นน่ะ เอายองบนที่นั่น มือหลุมนะ มือหลุมนั่นน่ะเอาให้ยอง